บรรยากาศดีมากเลยนะคะ มีของ เล่นให้เด็กๆมาด้วยนะคะ มาแล้วค่ะ วันนี้มาครอบครัวนะคะ มาจ๋า ค่อยมากงขาค่ะ อาลีเหรอคะ ไปทำธุระกับหมามา สั่งกระจุยเลยค่ะ แต่อาหารยังไม่มานะคะ โอ้จำไม่ได้หรอกค่ะคุณขา
คุณมาถามดิฉันว่าสั่งอะไรอาม่าจะรู้ไหมสั่งไป7-8อย่างอะค่ะ
เดี๋ยวมาปั่นเรือเป็ดกันนะ ลงมาแล้วนะ
กลายเป็นอีกวันหนึ่งครับผม
ไหนโยกซ้ายโยกขวาอะไรเฮีย
อันนี้ครับคันโยก
อ๋อ
เราโยกด้านหน้านี้ก็ไปทางขวานะครับ
โอ้นี่ผมไม่เคยปั่นเลยเนี่ยนี่ต้องเด็กยุค
ถ้าเกิด
90จริงนะเนี่ย
โยกทางนี้ก็ซ้ายนะครับ
เฮ้ยแต่ก่อนมันมีที่สวนลุมใช่ไหมเฮีย
ใช่
ไม่ค่อยมีแล้วนะ น้อยแล้ว